นี่ครับ
สีสวย
อันนี้ครับ เหยื่อฝุ่นนะครับมาแล้วครับแต้มที่หกมาแล้วครับผม
เวทแต่ลาบแล้ว
มาแล้วครับ
นี่มาทางนี้แล้ว
โอ้มานี่เลยพี่ มานี่เลย
นี่ครับ เหยื่อฝุ่นแผงฤทธิ์อีกแล้วครับ
เอาเอ็นสีอะไรมาด้วยสีชมพู
นี่เขากำลังมา
มันมีมาเข้ามา
กายกายมาถือถือดิ
ที่แล้วริมทางนู้นเอาไปเก็บมา
มาถือ
ก็เก็บมาแล้วแต่ว่าที่เข้ามาใหม่อ่ะเดี๋ยวต้อง
ไม่ใช่
ไล่กลับไป
ไอ้หน้าบ่อนู่น
เอายังดิ
ไม่ไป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 นู่นไปนู่นไปนู่นไปนู่น
ก็บอกให้ต้นกับ
แจ็คมันวิ่งกลับมานี่เลยนะ แจ็คมันกลับมาแล้วนะ
แจ็คมันเข้ามาเก็บมาเขาเข้ามาเก็บหัวบ่อนู้นอ่ะ
เออ
เดี๋ยวตอนนี้ให้มันไล่เก็บจากที่ตรงที่ร้านค้าเราอ่ะ ทะลุไปทางโน้น
น่าจะเป็นน้าแล้วเพราะว่าแจ็คเอาของเข้าไปส่ง ขายของมาก ต้องเอารถใหญ่วิ่งอ้อมเข้าทางนู้น
กว่าเราจะเดินไปเนาะ
ก็เนี่ยรถมาอยู่เนี่ย
บอกเขาเดินไปก็ได้นะสองคนอ่ะ ให้มันอ้อมไปทางโน้นอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทรไปบอกให้มันก่อน
แจ็คมันไปนี่ไงเอาของไปส่งกับ
ที่ไหน
เนี่ยวิ่งเอาเอารถใหญ่วิ่งเข้ามามันเยอะของที่เขาจะตัดกันอ่ะ
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
เออ
โอ้โหหมดเลย
มาแล้วครับ
ยกลอยอย่างเดียวอ่ะ หมุนหมุนหมุนมานี่เลยก็ได้ เพราะมันมันพัน
เอ้ยมีซ้ายมีซ้ายมีซ้าย
มีไซส์
อันนี้มีซ้ายครับ
อะไรนะปนินเหรอ
ที่ศก
พันกันมุ่นนี่ตัว
โซเอ้ยผิดหามึงอ่ะ
นี่มันอยู่ข้างย่านี่ โอ้ย
สวยครับ
ไป
มาแล้วครับ สายสวยครับสายสวยครับตัวนี้ กัดกัดเลยกัดเลยกัดเลยกัดกัดกัดเลย
กัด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 
กัดเลย
ตัวด้วย
จับตะกั่วไว้
ไปเลย
นี่ครับผม ผลงานเหยื่อฝุ่นครับ
ก็วิ่งดี
นี่ครับผลงาน ผลงานเหยื่อฝุ่นนักล่าครับผม
เอาพี่นึง
แจ๋ว
หันหลังไป ประกาศสักดา
นี่ครับ
สีสวย